กล่องสุ่มชินจังมาอีกแล้วเอานี้มาในธีมอะไรครับอาโปหันกล่องให้ดูด้านข้างเลย
อาหารชินจัง
ธีมปิกนิก
ใช่ครับเป็นปิกนิก
ซึ่งเราจัดมาทั้งบล็อกเลยใช่ไหมครับพี่ไอ
ใช่ครับ ดูให้จบนะครับคลิปนี้มีแจก ก็จะมี
นี่ครับนี่มันรูปเดิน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 
ไหนยังไม่เห็นเลยหันข้างให้ดู
นี่ครับ
โอ้มีรูปเดิน
เดิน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 
โอ้เดิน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 โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยไหมพี่ไอครับ
มาเปิดกันเลย
กระแทกหัวหนึ่งที
ทั้งหมดจากที่ดูมาแล้วน่าจะมี10กล่องนะครับ
10 กล่องนะครับ
10 กล่องเล็กๆครับ
เดี๋ยวเอากล่องมาให้ดูก่อนว่ากล่องหน้าตากล่องมันเป็นยังไงนะและนี่ก็คือชินจังภาคปิกนิกนะครับ
นี่ครับ
ใช่ไปดูกล่องแรกกันเลย
ผมเริ่มก่อนนะครับ
อ่ะอาโปจะเริ่มแกะก่อนนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันเลยว้า
ไปดูกันเลย
ว
ชึบอู้
โอชีโร่ครับ
ได้ตัวนี้น่า
อุ้ย น่ารักน่ารักได้ชีโร่เอาออกจากซองเลยลูก
รักผมอยากได้ตัวนี้มากเลย มาครับแกะออกจากซองเลย
เฮ้ยยังมีขนมอีกด้วยนะครับ
โอ้มีลูกอมให้ด้วยครับมันมีลูกอมด้วยโอ้โห มีขนมมีซองด้วย
แต่ว่ากล่องสุ่มนะครับของประเทศเกาหลีนะครับจะไม่เหมือนประเทศอื่นครับ
ทำไมครับ
เพราะอะไรรู้ไหมครับ
ครับ
เพราะว่าเขาจะแถมขนมมาด้วย
มีถาดให้ด้วยครับ
เขาจะแถมขนม
มีถาดให้ด้วยนะครับ
ฐานรองฐานรอง
นี่ครับมี
แหมถาด
ผมพูดว่าถาดครับผมพูดผิด
ฐานรอง
ครับ ฐานรองครับอ่ะ
เป็นเหมือนเป็นพื้นหญ้า
เดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆดูซิ
เรามาดูกัน
ชีโร่กินไก่แซ่บๆ
จะ
หรอกินไก่เหรอชีโร่กินไก่จริงเหรอ
ใช่ครับ
เป็นเหมือนเนื้อไก่ครับอยู่บนจานอาหาร
อ๋อ ครับผมอ่ะ
มาประกอบกันเลยแล้วเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันเลยครับ
ครับ
A few moments later.
นี่เสร็จแล้วไปดูใกล้ๆกันเลยชิโร่นะครับก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นหมาตัวสีขาวนะครับแล้วก็กำลังกินไก่อยู่เลยน่ารักมากเลยครับ
กินไก่แซ่บๆเลยครับ
กินไก่แซ่บๆกินไก่แซ่บๆนะครับ
น่ารักมาก
แซ่บบักนง
น่ารักจริงๆ
และนี่ก็คือชิโร่น่ารักมากเลยครับไปดูตัวต่อไปกันเลย มา ดูกันเลย น้องชินจัง
ฮิมาวาริใช่ไหมน้องชินจังน่ารักมากเดี๋ยวเราเอาออกจากซองมาให้เพื่อนๆดูกันว่าหน้าตาเป็นไง
ใช่ครับใช่ น่ารักมาก ด้านในก็จะมีฐานมาให้นะคะทุกตัวก็ต้องมีฐาน
เหมือนเดิมเลยใช่ไหมอันนี้เป็นเซตปาร์ตี้อ๋อนี่ฐานเขาจะเป็นแบบว่า
ใช่ครับ โอ้อันนี้เป็นฐานเป็นเหมือนแบบว่าเป็นเสื่อครับ
อ่าฮะ
สำหรับปูพื้นนั่งนะครับมาประกอบกันเลยเสียบเข้าไป นี่แบบนี้ครับเสร็จแล้วไปดูใกล้ๆกันเลย
และนี่ก็คือฮิมาวารินั่นเองเลยน่ารักมากเลยคือน้องแบบว่า
ใช่ครับ
น่ารักกุ๊กกิ๊กกิ๊กกระปู
น้องนอนแผ่มากอะโปอโปชอบฮิมาวาริไหม
ชอบ
ชอบมากมันคล้ายอโปอยู่เหมือนกันเนาะฮิมาวาริเนี่ยพอน้องก็ดูเพี้ยนเพี้ยนอยู่เหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลย
ไปดูกันเลย
ต่อไปเป็นตัวที่สามกันนะครับ
แกะเลย
อึ๊บ
ได้อะไรเฮ้ย
เอ้ยพ่อชิงจั
เฮ้ย
พ่อ
งจัง
ได้พ่อของ
ชิน
จังจัง
ชินจัง นะครับ
จ่าดาดังจังจังจ่าดาดังจ่าดาดัง
พอ ในกล่องมีอะไรอีกอุปกรณ์เสริมมีไหมพ่อชินจังมีเป็น
มี
ฐานยังไงฐานยังไง
เป็นฐานเหมือนของฮิมาวาริครับเป็นเสื้อเหมือนกันใช่
อ๋อเป็นฐานเหมือนที่เรา เอาล่ะมาแกะดูพ่อชินจังกันครับ
มาแกะกันเลย
แต่ที่ผมจะบอกนะครับ
ครับ
มันต่อกันได้นะครับถ้าได้ผมอ่ะ
ใช่ก็เมื่อกี้คุณแม่บอกว่าเขากำลังจะทำเสื่อขึ้นมาให้มันประกอบกัน
นี่ครับเหมือนพ่อชินจังกำลังจะกินน้ำอัดลมครับ
พ่อชินจังตัวใหญ่มากถ้าเทียบกับฮิมาวาริเอาลองฮิมาวาริมาไหนดูซิตัวฮิมาวาริที่เป็นเพี้ยนเหมือนโปอะ
ใช่
ใหญ่ๆบึ้มบึ้ม
<laughs> เห็นไหม พ่อชินจังตัวใหญ่มากจริงๆน่ารักมากเอาละเอาใส่ฐานแล้วเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน
ใช่ ต่อกันเลย
มันก็จะมีที่เสียบอยู่ข้างล่างนะครับ
มีฐานที่ฐาน
แล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับแต่เราต้องใช้แรง
เสียบเข้าไปเลยนะครับ
แรงมากเลยนะครับ
ใช้แรงเยอะมากมา
แบบเยอะมาก
เดี๋ยวเรามาดูพ่อชินจังใกล้ๆกันเล
ไปดูกันเลย ไปดูกันเลย
ย และนี่ก็คือพ่อชินจังนั่นเองซึ่งตอนนี้เขากำลังนั่งชิลอยู่กับการปิกนิกนะครั
ใช่ครับกำลังดื่มน้ำอัดลม
บ ยิ้มหวานเลยเดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปกันเลย
ไปดูกันเลย โอ้ตัวนี้ตอนเขย่ามาดูตัวเล็กนะครับ
อันนี้เป็นกล่องที่4 ใช่ไหม
ใช่ครับ ตัวละครลับมันตัวเล็กครับ
จริงเหรออุ้ยเราอาจจะได้ตัวละครลับก็เป็นได้
หรือไม่ก็ได้ซ้ำเป็นน้องชินจังก็ได้
มาดูกันเลย
ว้ายโอเคเรามาดูกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้าก็ไม่ได้เล็กนะครับได้แม่ชิน
ไม่เล็กซะ
แม่
จัง
หน่อย
ชินจัง
<laughs> มิซาเอ
แม่จริงจัง
ได้มิซาเอะครับแม่ชินจัง
ะ มิซาเอะมาแล้วน่ารักมากเอามาแกะดูกันเลย
แกะกันเลย
ฐานเป็นอย่างไรฐานเป็นอย่างไร ฐานเป็นยังไงครับ
แบบนี้นะครับเสียบ
เป็นเสื่อเป็นเสื่อ อันนี้
แม่ชินจังนะครับเหมือนกำลังถือข้าวกล่องอยู่ด้วย
เข้ากล่อง
เข้ากล้อง
เบนโตะ กำลังเตรียมอาหารที่จะปาร์ตี้กัน
แต่ที่ผมจะบอกนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ
มีอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยมาอธิบายข้างหน้ากล้องดีกว่าให้เพื่อนๆเห็นชัดกัน และนี่ก็คือมิซาเอะนั่นเองนะคะกำลังเตรียมข้าวกล่องอยู่
เป็นดังโงะกับ สีขาวแล้วก็ดังโงะสีเหลืองแล้วก็ดังโงะสีเขียว
เอาล่ะแต่สรุปคือนี่คือมิซาเอะกำลังเตรียมข้าวกล่องนะครับเด็กๆทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า
ไปดูกันเลย มาดูกล่องต่อไปกันเลย
โอเค
ขอให้ได้ชินจังเถอะ
ขอให้ได้ชินจังด้วยเถิดโอ้โอ้
โอ้ยตัวละครลับครับ
เนเน่ปะ
ตัวละครลับครับ
เขาคือใคร
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
แล้วทำไมถึงบอกว่าเขาคือตัวละครลับล่ะ
เพราะว่า ไม่มีข้างกล่องครับ
อ๋อแม่จำได้แล้วตัวเนี้ยไอจัง
ใช่ครับ
ตัวเนี้ยเขาจะเป็นลูกคุณหนูอยู่ในเรื่องของชินจัง นี่ก็คือไอจังน่ารักมากและไอจังก็ยืนอยู่ตรงข้างๆพุ่มไม้เหมือนแบบขอหนูปาร์ตี้หรือปิกนิกด้วยคนได้ไหมคะ
ไอจัง
กล่องต่อไปนะครับ
กล่องต่อไปนะครับ
โอเค
มันเป็นกล่องสุดท้ายแล้วน่าจะได้ชินจัง
คือที่เราซื้อมาทั้งหมดเนี่ยมันมีแต่ทั้งบล็อกเนาะมันมีทั้งหมด10กล่อง
อุ๊ย
แต่ว่า6ตัวละครแล้วก็1ตัวละครลับ
อู้ ใช่
ถ้าเราครั้งนี้เราเนี่ย
ชินจังแน่เลยครับ
ได้ครบนะครับ
ได้ครบที่เหลือที่เราเนี่ยจะไม่แกะแต่เราจะแจกให้เพื่อนๆ
ใช่ใช่
งั้นเรามาลุ้นกันดีกว่า
โอ้
ซ้ำปะไม่ซ้ำ
6 ตัว
ได้ครบทุกตัว
ไม่ซ้ำเลยครับ
ได้ครบ
ไม่ซ้ำ6ตัว
ได้ครบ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 
ได้ครบได้ครบหมายความว่าเพื่อนๆก็มีสิทธิ์ที่จะได้สุ่มชินจังของเราไป
ครบ
ใช่ครับมันจะมี4 กล่อง
ที่เราไม่ได้แกะ ใช่ใช่ใช่เอามาต่อเลย
กำลังกินข้าวปั้นอยู่เลยครับนี่ครับกำลังกินข้าวปั้นอยู่เลย
โอ้โหปากเลอะขนาดนั้นและนี่ก็คือชินจังกำลังอร่อยหรือเปล่าดูจากตาแล้วก็บุ๋ยๆอยู่เหมือนกัน ซึ่งตอนนี้ก็นั่งกินข้าวปั้นที่คุณแม่เตรียมมาให้นะคะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปรวมร่างเซตปิกนิกของชินจังกันเล
รวม
ย
ไปกันเลย
ร่างฟิวชั่น
ตอนนี้มีกล่องสุ่มอีก4กล่องที่ยังไม่ได้เปิดสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากร่วมลุ้นกล่องสุ่มชินจังกติกาง่ายๆคือไปกดติดตาม TikTok อัยย์อาโป Story แล้วทักมาในกล่องข้อความว่าร่วมสนุกชินจังผู้โชคดีจำนวน4คนจะได้รับรางวัลเป็นกล่องสุ่มชินจังคนละ1กล่องฟรีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อัยย์อาโปด้วยนะครับสำหรับวันนี้อัยย์อาโปไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ